อีกแล้วครับสำหรับ EM-I ยี่สิบ J Rugged Tablet ตระกูล Intel หน้าจอ สิบสอง นิ้ว เป็น Capacitive Touch นะครับ มาพร้อมกับ Windows สิบเอ็ด Pro Join Domain ได้นั่นเอง เป็น Full เอช ดี นะครับ หน้าจอ สิบสอง นิ้ว Multi Touch สิบ นิ้วพร้อมกันได้เลยนะครับ เป็น Multi Touch รุ่นนี้น่าสนใจไหม แรม แปด กิก Storage สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ มี Wi-Fi มีกล้องหน้ากล้องหลัง แล้วก็มีออปชันเพิ่มเติมพิเศษทั้งสแกนเนอร์ หนึ่ง ดี สอง ดี นะฮะ สามารถปรับเปลี่ยนพอร์ตเป็น Serial Port ได้นะฮะ กล้องหน้า สอง กล้องหลัง แปด เมกะพิกเซล นะฮะ มีแบตเตอรี่ในตัวนะฮะ สามารถถอดสลับได้ หกพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะฮะ นี่ก็คือเป็นแบตเตอรี่มาตรฐาน ซี อี นะครับ ด้านหลังตัวเครื่อง สามารถใช้งานในกิจกรรมต่างๆ ที่ต้องการความทนทานเป็นพิเศษ เช่น Warehouse นะครับ การเช็คสต็อกนะฮะ งานด้านที่มีความต้องการความทนทานเป็นพิเศษใน manufacturing นะฮะ แท่นขุดเจาะอะไรพวกนี้นะฮะ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ ลูกค้าสนใจก็ทักแชท ทักไลน์มาได้เลยครับ